อันนี้ไม่เอา
โอ้นั่นนั่นเทียนใหญ่มีอยู่นั่น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ธัง ภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
เอาต่อไปขอเชิญพระที่เราชื่อไง บอสายาสมรสพระสมรสสายามีบ่ สมรสมาลาสีอจุเทียนไทย อจุเทียนไทย
มีสายยาแหน่
พระมีสายาตัว
โดนก็นี่แล้วยังภาษีมี
อุปชาไปแล้วตั้งแล้ว อืม เฮ้
บวชนี่ซื้อๆบ่ได้บวชโดนปานนั้นดอก
มีแต่ของห้ามติดตั้งให้ตัวขันตั้ง สิเริ่มไปจากมันหนีกันแล้ว
สมรส โสภโนแต่แล้ว
โนราวโลด
เอาโซเสียกันก่อน
พอข้ามก็ตั้งให้โลด
เอาเอา ตั้งเลยเอาโซเสียกันก่อน
เออ
สาธุสักเคกาเมจรูเปคิริกรเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจกาเมตรุวนาคาเนเขวัตุเมเจเตภูมาดิยันตุเทวาชนะตารวิสเมยาขากทัปปนาคาติตันตาสันติเจยังมุนิวรตวังสาโทเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตา สาธุสุนันตุโพนโตเยเทวาสังฆาโดราเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลายที่ใหญ่ๆกันอยู่ทุกกุไม้ไผ่ประนอมทั้งจอมเขาและข้าวปลาทุกประเทศทาเฮาเขาทุกเจ้าทะเลเส้นทำทุกฐานะแม่ว่างปลาทุกสาขาและป่าไม้ทั้งอยู่ไกลและไกลทั้งอยู่ในเฮือนชาและบ้านทองทั้งอยู่ในเขตปองคู่หาทั้งอยู่ในวัดในว่าอยู่ในศาสนาอารมณ์หลวงอยู่ตามโบสถ์และวิหารอยู่ตามเขตสถานราชพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่อยู่ศาลาหลังไม้ในกุฏิองค์พระเจ้ากรุงพระลีองค์ผู้มีผู้เจงกาขออินอยู่ฟ้าเสด็จทรงพระญาณทุนมาบันดาลและอุโมยพร ให้พระ
สมรส
สมรสมาลสีผู้อาลาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิเสติเตบาปอนโมวันอาริเรกเนกเตโช มโหระเลิกอาทึกอัธาดุลกุลประมุนเตโชโชยมังคลังชัยมังคลาสุราสุรินดินพรมยมยักษา สุนัขตาสุมังคาราอุตตมโชคอุตตมโยอุตตมริถีอุตตมนาทีมหาสักขีพิราชด้วยอำนาจอันลือชาอันพุงขาทั้งหลายหมายมาคมเจสากราบไหว้ให้ได้อยู่ในเพศสมณคุณเป็นนังบุญไข่ขอบมากกราบหมอปันธาญาติกามาพ่อหมู่มาหมอยู่วันทาทั้งอุบาสิกาอุบาสกยกกันถูกป้าคนโชคนำมาแปลงนำมาแยงหญิงต่อลูกหลานพ่อบวชเป็นทรงทนทุกองค์งามสาผิวพุทธผาดทองใสสีถือศีลดีครบบ่ขาดเป็นนักบาทอาจารย์เป็นสมภารหน่อยนอผู้สืบต่อพระคัมภีร์เป็นผู้มีบุญมากศีลไหลหลากตามทำนองถือตามคองคัดเข่งขอให้จริงทั้งธรรมจงยศจำเป็นยอดไปตลอดทุกพรรษาดังคงคาไหลลังให้เจ้านั่งเทศนามีปัญญาลำเลิศแสนประเสริฐเหลือหลายอธิบายพระธรรมนำโชคทั้งทางโลกและทางธรรมจงนำคำพระเจ้าลูกน้องเอามีปัญญาห้อยวัดสายาถอยเท่า แต่สนเท่าสูงสูตรตานี้กายสูตรทั้งหลายอลัมยิ่งจบจากสิ่งวินัยธรรมอภิธรรมไขแจ้งจอดจนโตฮอดมหาปัฏฐานอลังการมุตโตไทยเฮืองราชให้เป็นอาจปันเทียลากาฝูงขาทั้งหลายพร้อมกันมาถวายบูชาแก่สมเด็จพระสังฆราชามหาราชเจ้าครูภิกษุสามเณรเจ้าดังนี้ฝูงขาจึงได้ปรารถนาต่างๆบางพ้องปรารถนาเอาของม้วนมาสมบัติหลากโลกีเป็นเศรษฐีมีรัตนะเนืองนองเงินคำของมามิงนับด้วยสิ่งอสงไขยบางพ้องปรารถนาเป็นพระยาจักรวรรดิราชให้ชนะขาดผ่าแพ้ทั้งทวีปชมทูบางพ้องปรารถนาเป็นอินทราธิปติราชตนเป็นดาษตัวเทวดาทั้งหลายบางพ้องปรารถนาถึงสัพพัญญูสัญญาณนำสัตว์เข้าสู่นิพพานอันเป็นเอกบางพ้องปรารถนาเป็นพระปัจเจกโพธิญาณอลำยิ่งพ้นจากสิ่งสงสารบางพ้องปรารถนาเป็นพระอรหันต์เป็นที่แล้วย่ายแก้วคำปรารถนาขอจงมีภาระอุดมสำเร็จ
เนาะ เฮ็ดเป็น
ถูก
ว่าน้อย อะไรก็ได้ มันสลาด
เออเนาะ
อืม เด็กน้อยเด็กน้อยคือหยังนี่ล่ะ คือเขาก็ผู้เฒ่า
คือเพี้ยนเทียนตีจนหัวสามรอบหมดแล้วบอกสิบอกเท่าหรอก
มันบักจ้อยบ่มาเห็นมันไปฝึกนะปาน
อืมไปเฮ็ดบ่เซามันยังหูเนาะ
จ้อยมันเฮ็ดมันสิเป็นบ่จัก
อืม ว่ามันเฮ็ดผิดทาง
เอามือขวา
เอาไปเลยเอาไปเลย อ้าวเจ้าเขาคนไทยดู ทางขวา มันมีอะไรไทย
หัว
โอ้ย